อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่
สิบสามกุมภา
สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ ปีหดหดเก้าตลิ่งชัน พี่ไม่เคยอัพมาก่อนเลยครับ จะระเบิดตั้นมาดูเลทกันเฉยๆ น้องๆก็คงจะรู้ละคงรีวิวกันเยอะ พี่เป็นมือใหม่นะครับ มาลองขายดูแต่ต่อไปนี้จะขายแล้วนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ มา
กรีดโห
เนี่ยเนี่ยโอ้โหมึงนี่อ่อนจริงๆเลย อะไรเนี่ยไหนว่าคุยตัดมาเยอะมา
มันหนา
อ้าวโธ่
กล่องนี้เขาเปลี่ยนใหม่ครับหนา
เอาเหรอเมื่อก่อนไม่ใช่กล่องนี้อ๋อเตะกล่องซะกู
ไม่ใช่ครับเมื่อก่อนกล่องจะใหญ่กว่านี้แล้วก็บางกว่านี้
มีอะไรแถมในตั้นไหม
ไม่มีครับไม่
เอาเหรอ
ไม่มี
อะไรอ่ะ
มันไม่มีมา
แวนการ์ดยังมีสองตั้นแถมทีอะไรเงี้ย
ไม่มีมาตั้งแต่ศูนย์สี่แล้วครับ
แล้วเลทนี่ได้ข่าวว่าเองบอกว่าคล้ายๆญี่ปุ่นเลยเหรอตั้นแล้ว complete เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ตั้นครึ่ง
โหแต่กล่องไม่โคตรหนาดูดิ
ประมาณตั้นครึ่ง
กล่องหนามากเลยเนี่ย
ใช่หนามาก
พี่เอาไปใส่การ์ตูนได้อ่ะมา ไปเลยไปเว้ย
ก็กล่องนี้ จะเปลี่ยนการเปิดครับ ปกติจะเปิดจากหัว ปกติจะเปิดจากหัวแต่อันนี้ เป็นแบบ เปิดจากตรงนี้ครับ ยากหน่อยเพราะว่าลิ้นค่อนข้างหนา
มันรู้ได้ไงวะอ๋อ
ยาวลิ้นยาวใช่ครับ
มีคนบอกแล้วฮะ
มีคนรีวิวแล้ว
อ๋อมีคนรีวิวแล้ว
ที่เขาทำมาก็คือจะตั้งได้
คือเขาทำกันตั้งนานแล้วนะแบบนี้กูบอกให้ไปเยี่ยม
ใช่แต่ตะลิงเพิ่งทำ แล้วก็อันนี้เอาไว้ขายหน้าร้าน เป็นแบบห้าสิบบาท
อ่ะ ขายห้าสิบ ไม่ใช่ มาลุยเลย เดี๋ยวพี่ช่วยตัด
หนึ่ง ได้หนึ่งกล่องจะยี่สิบซองครับ จะมีทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดแบบครับ มี paper rare ที่จะออกหนึ่ง carton ออกหนึ่งใบ
เดี๋ยวนะ paper rare มีหนึ่งแบบ
ใช่ครับ มันจะออกอ่าไม่เป็น paper rare ก็ cardboard rare ครับ
cardboard หนึ่งแบบ แล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ secret rare ก็คือภาพสวย
อ่ะ secret เฮียมอะไรยี่สิบวะ
ยี่สิบ ก็คือสุ่มครับ
โอ้ย secret ไม่จริงนัว
หนึ่งบล็อกจะมีหนึ่งใบ
อืม ultra rare
แล้วก็ ultra rare หนึ่งบล็อกจะมี เอ๊ะหนึ่งบล็อกครับจะมีแค่สองใบ แล้วก็ super rare หนึ่งบล็อกสองใบ rate อ่า rare จะออกหนึ่งบล็อกสิบหกใบ แล้ว common ก็จะ
อ่ะ ตามนี้ทั้งแบบทั้งหมดจะมีตามนี้นะครับ
อันนี้ ใช่ครับ
นี่เลย common อีกสามสอง ตั้นหนึ่งได้ครบเลยใช่ไหม กี่แบบกี่แบบน่าจะครบไหม
อ่า common กับ rare อาจจะ common rare super rare อาจจะครบแต่ ยูอาร์
เฮ้ย มึงใช้อาจจะเลยเหรอ
ยู อาร์ อาจจะไม่ครบครับ
มันต้องครบอยู่วะ
เท่าที่เปิดมา U
ฉีกแบบญี่ปุ่นไหมวะ
ใช่ครับข้างหลังฉีกแบบข้างหลังเลย บล็อกแรกก็จะช้าๆหน่อย
อ่ะ ไปอัดไป
ครับ อันนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว
ได้ครับ
ไป
เป็นของ
ไปเคลียร์
ของใหม่ครับ รัฐทุยนินจาเอาไว้ เล่นกับ เอส ดี ศูนย์แปด เพราะว่า มันติดชื่อนินจาอาจจะใช้ได้ในอนาคต แล้วก็ อันนี้ครับของประจำหน้ากล่อง ค้อนโยเนีย มันบอกว่าสวมใส่ได้เฉพาะทอครับ power บวกหนึ่ง สั่งใช้จากนรกได้ครับ ก็คือเมื่ออันนี้เข้าสู่เมื่อทอกับโลกิเข้าสู่สถานะ มันจะ เอาการ์ดตัวเนี้ยกลับเข้าใต้ deck แล้วก็ทำลายอวตารที่ cost ต่ำกว่าสามเก่งครับของดีของดีเอาไว้ยิง อันนี้คาเคน เป็นปลาหมึกที่ไม่ใช่ปลาหมึก เพราะไม่ติดสัตว์น้ำแต่ไปติดเทพนิยายก็ผ่านไปก่อนหัวซี อันนี้ลินบันนี่ อันนี้เลยของใหม่ครับ สตางค์น้องชายแบงค์ครับ ตัวเขียว มีสามัคคีแล้วก็ต่อเนื่องเก่งครับ อวตารฝ่ายตรงข้ามที่เป็นคอสสีเขียวจะเลือกตีไม่ได้ ล่องหนล่องหน อันนี้เลย ของดีครับ สามัญต้องเก็บนะ สวรรค์ครับ เอาไว้เล่นกับ เค ดี ศูนย์ หนึ่ง ได้ เพราะว่า มัน เอาไว้ใช้กับพวกนารายณ์หรือไม่ก็อีสวน ไปต่อครับ นางฟ้าลูกซองครับ คนอายุรุ่นรุ่นตะลิง น่าจะรู้ แล้วก็ของใหม่ ลงกาโปรเทคชั่นครับ บอกว่า สามารถ เมื่อฝ่ายเราโจมตีครับ เลือกอวตารที่ไม่ได้ต่อสู้ที่เป็นยักษ์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสภาพนอน แล้วก็นำอวตารที่ ไม่ได้สั่งตีแต่ว่าเป็นนอนไป ให้พาวกับอีกตัวหนึ่ง มิสเตอร์ปีโป้ครับ <coughs> เมื่อตีครับ แล้ว ride การ์ดฝ่ายตรงข้ามหงาย ให้เราให้ผู้ควบคุมปีโป้อะพูดคำว่าขอโทษครับ แล้วก็ถ้าเกิด หากผู้เล่นถูกโจมตี ride แล้วยกโทษให้ความสามารถ ride การ์ดใบนั้นจะไม่ทำงานของดีครับ เอาไว้เล่นกับพวกเปรตพวก อ่าสายที่วิ่งครับ อ่า นี่เลยโลกิ โลกิคือหัวอา ไม่ค่อยมีอะไรครับ ไปกันต่อดีกว่า เป็น ของที่ spoil มาในกล่องแต่ว่า ยังไม่มีภาพที่จะเล่นได้ spoil มาตั้งแต่กล่องสอง ผมเลยเหนื่อย อ่า นี่เลยของดี ของเสริมความจริง มันบอกว่าสั่งใช้ครับ turn ละครั้ง ถ้าอวตารไฟเรามีผู้รู้ความจริงเลือกเอาเลือกการ์ดบนมือเราหนึ่งใบสลับกับ top deck ของดีของดี อันนี้ไม่มีอะไร นี่เลยครับ ของดี ที่ collab มา พี่นัท จากนัทคาร์ด collab ข้างหลังคือ เอส ดี พาซ่า แผนการตู้เย็นครับ ไม่มีอะไรครับ มันบอกว่าเลือก construct ของเราหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายอวตารฝ่ายตรงข้ามที่มี power น้อยกว่า construct เอาไว้เล่นกับบางระจันครับ เก่งๆ สุดท้ายตัวกิเลสครับ สำนักฤาษีริคุ ไม่มีเลยเลย เมื่อมีการใช้เวทของเผ่าฤาษีครับโจหนึ่ง แค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไรเลย น้ำตาจะไหล ตอนนี้ อ่า นี่ก็ อ่า นี่ก็ อ่า นี่เลยครับ เด็กน่าเล่นประจำเมตา ขวัญตา ของดีครับ ถ้าใครเล่นพวกยูกิมาก็จะรู้ครับว่าเด็กขวัญตามัน
นี่มันยูกินี่หว่า
ใช่ครับ มันจะคล้ายๆกับยูกิเลย
นี่มันคายูกิชัดๆ
<laughs> นี่เลย collab มา พองพองครับ อันนี้มามา
เฮ้ยพี่เหรอ
พองพองมาจาก
พงพง
เอ็น เอ็กซ์ Gallery ครับ อันนี้เป็นมัสคอตของ เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็มีนี่มัสคอตของนัทการ์ด
อ๋อ อ้าว
พี่นัท
เฮ้ยนัดตัวจริงหล่อกว่าวะ
<laughs>
เอาตรงมีสองตัวเหรอแต่นะมีเอเย่นสองคนเด
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่สามนะ
<laughs> อันนี้ตัวอะไรสักอย่างครับที่น่ารัก เอ้ยที่คล้ายกระต่ายและกินเก่ง เก่งครับ เอาไว้เล่นกับดาวอังคาร
โอ้
อาร์ สิบแปด นี่ของดี หัว อา เองครับ เจ้าหญิงรวงข้าวครับ เอาไว้เล่นกับเพมุสายใหม่ มันบอกว่านำเมแวมไพร์จากในมิติมืด มิติมืดคือ พื้นที่ใหม่ที่มันจะใช้เล่นในบล็อกศูนย์เก้านี้นะครับ มันเหมือนบายโซน มันบอกว่านำเมจากมิติมืดหรือการ์ดอาวุธของเพมุจากนรกกลับเข้าเด็กแล้วสับ ก็คือการวนของครับจั่วหนึ่งของดีครับ เอาไว้วนเมได้ ก็จะไม่มีอะไร
เนี่ยพี่แก่แล้วเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูลักษณะฟอยล์กันหน่อยสิ
มันไม่ค่อยมีฟอยล์
นี่เนี่ยฟอยล์แบบเนี้ย ฟอยล์แบบนี้เขาเรียกว่าคลาสสิก ไม่ต้องฟอยล์แบบลิเกมากมายเนี่ยเหมือนคล้ายๆเมจิก
อ่า
เมจิกติกเก็ตริงก็จะฟอยล์ประมาณนี้แหละ
อันนี้ดีกว่า นี่ ยู อาร์ น่าจะเห็นได้ชัดกว่า อันนี้คือของใหม่ เพมุ สายใหม่ครับ สายใหม่ เนี่ยเป็น ยูอาร์
อืม มันจะเก็บที่ไม่ฟอยล์ไว้นะอ่าฟอยล์ลงวิ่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 ง
อันนี้ก็มาทุกบล็อกครับ บล็อกละประมาณหนึ่งใบเท่าที่เห็น
เฮ้ยเหรอ
กุยฮอนนายครับ จะมาตัวละหนึ่งใบต่อหนึ่งบล็อกกิเลส
พี่มากิเลสพี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่บอกโกงเลยตลิ่งชันพี่ไม่รู้เรื่องนะครับ
กิเลส
เพิ่งจะลองขายเลยไม่รู้เรื่องเลยว่าแล้วพี่จัดแข่งด้วยนะทางโปรโมได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะจัดแข่งรายเดือนไม่รายสัปดาห์ด้วย
ก็จะไม่มีอะไรใหม่
แข่ง ถ้าแข่งวันศุกร์ บางทีก็หรือว่าเสาร์ดีนะแม่งหาหาที่ลงก่อน
อันนี้ก็เป็นโดนใจใหม่ที่ collab ครับ กับพวกคนหิ้วหัว แก๊งแห่หัว เป็นพวกพี่โปจิ อันนี้จะเล่นกับเกี่ยวกับในนรกครับ ในบล็อกนี้ก็จะเขาก็จะบอกว่าห้ามให้ผู้เล่นไปยุ่งกับนรกของตัวเอง ห้ามสับการ์ด ห้ามไปแตะจังหวะการ์ด ห้ามเปลี่ยนลำดับอะไรเลย เพราะว่า deck นี้จะค่อนข้างเล่นกับในนรกของอีกฝ่าย โดน warning นะครับ ถ้าเกิดใช้ มิสเตอร์โปโบโบครับ ไม่ใช่โปโปโปไม่ใช่ อันนี้คือมิสเตอร์โบโบ บอกว่าสอดแนมหนึ่งครับ เอาไว้เล่นกับเทพ เอาไว้เล่นกับพวกนารายณ์ได้ พวกอีสวนได้อะไร
ถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำนี่ใช่เลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ตึงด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 ึงตึง
อ่า นี้ของเสริม
โอ้โหเตะกล้องอีกแล้วกู
เทพทอครับหัวอา อา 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 ชื่อการ์ดสุดยอดครับ ธรณีสูบห้าใบ ธรณีสูบคือการโม่ทิ้งครับ โม่การ์ดจาก deck
อ๋อ
ลงนรก แล้วก็จะทำคอร์สตามข้างล่างครับ ก็คือถ้าเกิดบนอวตารโซนเรามีทอ ก็เรียกโลกิมาจากนรก ถ้าเกิดอวตารเรา ถ้าเกิดบนอวตารโซนเรามีโลกิ ก็จะเรียกทอมา ก็คือเป็นการเหมือนเรียกคู่หูมาให้เป็นเทคคู่หูติดนะครับ ประมาณนั้นครับ เอาละ ลงเกลือไม่มีอะไรครับ อวตารทุกใบบนสนามฝ่ายตรงข้ามคอร์สลดหนึ่ง เอาไว้อาจจะเอาไว้ใช้กับ deck จริงที่ต้องใช้คอร์ส
มีมีตัวรีไหมหรือว่าใหม่ล้วนๆเนี่ย
อ่า ไม่มีครับ ใหม่ล้วนๆ
ใหม่ล้วนใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ขวัญตา ขวัญตา อันนี้ของดี สวนกล้วยหนีภาษี เอาไว้เคาน์เตอร์กับ deck อีสานครับ สวนกล้วยบอกว่าผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถใช้ land ได้ อัตโนมัติครับใน end phase ที่สี่ ของผู้ใช้การ์ดใบนี้ก็คือ ถ้าเกิดเข้า turn เราเราแตะเข้า turn ฝ่ายตรงข้ามนับสองแล้วเข้า turn เรานับสามเข้า turn ฝ่ายตรงข้ามนับสี่แล้วพอเริ่ม turn เรา เราก็จะสามารถแปะ land ได้ การ์ดใบนี้จะไม่มี การ์ดใบไหนมาทับ land ใบนี้ได้ นอกจาก จะใช้แมงปอเลื่อยยนต์ทำลาย land ก่อนแล้วค่อยเอา land ไปแปะทับนะครับ
รู้ไหมทำไมเรียกสวนกล้วยหนีภาษี
ไม่รู้ครับ
เพราะว่า ภาษีที่ดินถ้ามึงไม่ทำอะไรเลยมันจะเก็บภาษีมึงแรงมากถ้าเป็น
อ๋อ
ปลูกสวนปลูกเป็นไร่เป็นสวนนู่นเนี่ยก็จะ ไม่โดนเก็บภาษีก็เลยเขาเลยปลูกกล้วยกัน
<laughs> ตลกหลาย
อย่างเงี้ย
อันนี้ครับ นี่ อันนี้อีกใบหนึ่งของขวัญตาครับ เป็น ใบจากยูกิครับ เห็นเขาคุยกันว่ายูกิแต่ผมไม่ได้เล่นยูกิ ผมก็เลยไม่รู้เรื่องราวนะ มันบอกว่าเมื่ออวตารฝ่ายเราเนี่ยครับ อวตารเรื่องราวฝ่ายเราออกจากสนามโดยการ์ดฝ่ายตรงข้าม อวตารใบนี้ ใบนั้นจะไม่ออกจากสนามครับ หลังจากนั้นถ้านรกฝ่ายเรามี magic แปดใบหรือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามเลือกเนรเทศการ์ดหนึ่งใบจากนรกตนเองก็คือ เหมือน protect อะครับ ป้องกันไม่ให้อวตารเราออกจากสนาม แล้วก็ถ้าเกิดอวตารเอ้ยถ้าเกิด magic เรามีแปดใบ จะเป็นเขาเองที่ต้องเนรเทศการ์ดของตัวเองออกประมาณนั้นครับ
สิบเอ็ดนาทีแล้วไอ้ไป
เดี๋ยวผมบอกช้ามากเลยผม
ทุกใบไม่ไหววะ
ไม่ไหว แต่ว่ามัน
เลือกดีกว่าไอ้ไป
ได้ครับได้
เลือกแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปหนึ่งบล็อก
ได้
อะไรออกมั่ง
ได้ในกระบอง อันนี้มีแล้ว นี่หมาป่าเดียวดาย
เอาไม่ได้แยกสีเหรอวะไม่แยกนู่นนี่นั่น
ไม่ครับไม่ไม่ต้องแยก
เอาเหรอ
หมาป่าเดียวดายครับ only one ใบใหม่เอาไว้เล่นกับพวกหมาแมวลิงอะไรพวกนี้ครับอัญเชิญอวตารกี่ใบก็ได้ที่แต่คอร์สของทุกใบต้องรวมกันไม่เกินห้าก็คือลงหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรก็ได้ครับที่ไม่เกินห้าของดีเอาไว้เรียกหมา แต่เป็นหมาป่าเดียวดายนะ ชื่อเดียวดายแต่ว่าเรียกเพื่อน
ซีรีส์วางครึ่งเดียวนี้
อ่าไปไวๆนะครับขอโทษสังคมครับของที่ใช้เล่นกับ ดี เจ ปีโป้ ใน turn นี้ ถ้าขอโทษจากความสามการขอโทษจากความสามารถของอวตารปีโป้จะถูกยกเลิกก็คือเมื่อเราตีแล้วเราพูดว่าขอโทษเขาต้องยกโทษให้เราเสมอ เอามาแล้วอันนี้คือ เพื่อนของโปจิแห่หัวเหมือนกันครับ อ่าอันนี้บอกว่า อวตารแห่หัวบนสนามฝ่ายเรานะครับ power จะบวกหนึ่งถ้าอวตารใบนี้ถูกอัญเชิญจากความสามารถพี่โปจิเจ้าลัทธิแห่หัวการ์ดใบนี้จะเปลี่ยน จากความสามารถจะเปลี่ยนความสามารถเป็นอ่าอวตารแห่หัวใบอื่นบนอวตารโซนฝ่ายเราจะบวกสองก็จากบวกหนึ่งก็จะเป็นบวกสองแค่นั้นเลย มัน เยอะมากครับ เทคกิมมิกมันเยอะ
เลขนี่คืออะไรไปพี่ไม่รู้จริง
เลข power ครับ power ถ้าเกิด อ่ามันจะไม่เหมือนแวนอันนี้ถ้าเกิดเป็น power สองตีกับสองก็จะตายคู่ อ่าจะไม่มีการชนครับจะต้องเป็น
อ๋อ
power ที่เลขมากกว่าเท่านั้นถึงจะนี่
อืม
อันนี้พูดสวนอันนี้อาวุธเอาไว้เล่นกับเพมุของดี อันนี้ก็เล่นกับสวนที่กำลังจะมาในบล็อกหน้าน่าจะใช่
เอาเรารอวอกหน้า
ใช่ครับนี่เลยเอาของที่เล่นกับ พูดมะเฟืองแล้วก็ พูดมะเหมี่ยวมันคือ Land Only One ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ มาไปก่อน เผื่อเก่ง อันนี้เลยครับของดีเนฟิลครับ คอร์สเก้า power ยี่สิบ ไม่มีอะไรเลยครับเป็น Only One ยักษ์แล้วก็เมื่อมันตีครับมันจะลด power ตามอวตาร ฝ่ายตรงข้ามที่เราตีไป power มันก็จะลดไปเรื่อยๆแล้วก็พอเมื่ออวตารใบเนี้ย power เหลือศูนย์มันก็จะทำลายตัวเองแล้วก็หงาย life ฝ่ายเราหนึ่งแล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่สามารถเสียบสวมใส่อะไรได้เลยไม่สามารถติดอาวุธได้ เพื่อเป็นค่าลดอะไรพลังอะไรเงี้ยไม่ได้เลย อันนี้มะม่วงครบแล้ว มะเมือมะเฟืองมะเมียวมะม่วงครบแล้วครับ
มะกรูดมะนาว
อันนี้
ส้มโอ
ทะลุ
ชัยโยโหหิว
ทะลุบ้านทะลุโกดครับ ก็คือการอ่าเอา power ของเราอ่ะที่มากกว่าแปดขึ้นไป เมื่ออวตารเราโจมตีและทำลายอวตารฝ่ายตรงข้าม แล้วเราปาใบนี้ไป เราก็จะสามารถหงาย life ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่ง แต่ว่าเป็น deck ที่เล่นกับตัวใหญ่ครับแอบเล่นยาก
ง่ายไปเดี๋ยวมึงก็หลุดกับมึงชิบหาย
เดี๋ยวบล็อกแรกช้าหน่อยครับเดี๋ยวบล็อกต่อๆไปก็
เนี่ยมึงต้องเอาซองแกะไว้ด้านนี้ดิ
โบโบ
เดี๋ยวมีหลุดอ่ะ
ตู้เสื้อผ้าลิกกี้และเหมือนจะเป็นเซกใช่ไหมใช่ครับเป็นเซก เป็นเซกใช่ครับ
ฮะเสกเลยเหรอหมายถึง secret นะนะ
ใช่ใช่นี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 ่
ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ยเทพทอครับ
ลุ้นเป็นเกาจิ้งเลยมึง
เทพทอบูแทงโอดิน ไม่
ไปไง
ไม่อยากได้
อ่าซะงั้นทำไมเพราะอะไรไม่เก่ง
เพราะมันยังไม่เก่งครับผมยังมองไม่เห็นความเก่งของมันเลย ก็ประมาณนั้นอันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร และเป็นไฮ ไฮเปอร์เซนต์ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวอีกใบหนึ่งของดีครับของดีไปก่อนครับ เดี๋ยว นานเกิน
เทพทอไปเลยเทพทอ
โอ้มันเป็นเสกครับใจเย็น
<laughs> ไม่อยากได้ไหมอ่ะ
มันเป็นเสกไม่อยากได้ครับ อ่านี่ของของดีครับ เอาไว้เล่นกับเอเลี่ยนสีฟ้า มันบอกว่าเมื่อมันลงอ่ะ ไม่มีอะไร แต่มันจะมีลูกฮึด แต่ตัวมันคำสั่งเสียของตัวมันคือจะสามารถลด ค่าคอร์สของ ที่ติดชื่ออ่าเป็นเผ่า เอเลี่ยนสีฟ้าครับ คอร์ส ให้กับตัวอะไรสักอย่าง ต้องติดชื่อตัวอะไรสักอย่าง คอร์สจะลดลงสองและ stack ได้ คือสามารถลงตัวมันเรียกตัวมันกลับมา แล้วก็ลงไปอีก ให้คอร์สของอวตารที่เราจะลง มันลงได้อ่ามันลดได้ไม่ไม่เกินสองครับ ก็คือ สมมติอวตารคอร์สแปดเราก็ลดได้หก ให้มันเหลือสองมันจะไม่ต่ำกว่าสอง อาจจะงงหน่อยผมลิ้นพันแหละผมรีบ ก็คือลดได้เรื่อยๆ stack ได้ แต่ว่าคอร์สอวตารที่เราจะลงข้ามต่ำกว่าสอง แล้วก็นี่ครับบอกแล้วนายหน้าตาดีไม่มีอะไรเลย
อืมดีตรงไหน
กินเลด กินเลดครับ ไม่มีอะไรเลย
มีแต่กล้าม
อันนี้จ่ายุทธครับจ่ายุทธเอาไว้เล่นเคาน์เตอร์พวกอ่า ชาวต่างชาติ รูปกระเป๋าจะเป็นชาวต่างชาติ มันสามารถทำลายเป้าหมายได้ทันทีเลย ก็คือเมื่อเราตีเราจะไม่สน power ครับ เราจะยิงมันได้เลย นี่ผมบอกแล้ว คอนหน้าตาดี กินเลดครับ ผมบอกแล้ว มันจะมาเงี้ย กล่องหนึ่งมีอย่างนี้เลยครับสามใบ อ่า นี่เลยที่ตามหากันครับ อันนี้คือ ที่ VTuber เขามา collab ด้วย
ฮะชื่ออะไรเนี่ยคนนี้
อ่า อันนี้ชื่อลาพิเน่โพลีกอนครับ เป็นแก๊งโพลีกอน อันนี้มันบอกว่าสั่งใช้ครับ จากในนรกเมื่อมีการทิ้งการ์ดจากบนมือด้วยความสามารถการ์ดของฝ่ายเราในประเทศอวตารใบนี้และธรณีสูบสามและจั่วหนึ่งครับ ถ้าการ์ดที่ถูกธรณีสูบด้วยความสามารถนี้เป็นโพลีกอนนำการ์ดที่มีโพลีกอนหนึ่งใบจากที่ธรณีสูบขึ้นมือ ถ้าการ์ดใบนั้นคือลูเซเน่โพลีกอนสามารถอัญเชิญได้ครับ มันก็จะเป็นเหมือน เล่นกับอีสานมั้งครับ น่าจะใช่ เพราะว่าเน้นธรณีสูบเน้นจั่วเน้นเร่งมืออะไรประมาณนี้ โอเคบล็อกแรกหมดยังครับยัง
ยางยางเนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วไอ้ไปมือ
ยังไม่หมดหมดแล้วหมดแล้ว
เห็นไหม
มันต้องทำเวลาครับ จะไม่มีอะไรละโอเค สไปซ์ครับ เอาไว้เล่นกับเพมุ มันบอกว่าเป็นของดีเลย คอสสี่มีโล่มนุษย์ มีลูกฮึด มีสามัคคี โล่มนุษย์คือสามารถ เมื่อมันตั้งอยู่ เรา tap ตัวมัน เราสามารถรับ ตีนให้เพื่อนได้ ลูกฮึดคือ power power ถ้าเกิด power สี่เท่ากัน เขาจะไม่สามารถตีเราตายได้ แต่เขาจะตายเอง เพราะว่ามีลูกฮึด จะจะจะวัดพลังชนกันไม่ได้
มีลูกขึ้นนะ
แล้วก็สามัคคีสามัคคีคือการ tap ตัวมัน แล้วก็เอา power ไปให้อวตารที่จะตี ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเหมือนการบวกพลังใช่ครับ
บวกพลัง อ่ะครบหนึ่งบล็อกเดี๋ยวพี่จะสรุปว่า
ครับ
rate อะไรยังไงสักหนึ่งบล็อกก่อนแล้วเดี๋ยวจะสรุปตั้นให้ดูเลยว่าตั้นหนึ่งออกอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปสรุปบล็อกก่อน
ได้ ได้ครับบล็อกหนึ่งครับ
มาหนึ่งบล็อกตามที่ในบล็อกเขาบอกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าไหนดูดิบล็อกเขาว่าไง ได้อะไรระดับไหน
หนึ่งบล็อกก็จะมีที่ได้ก็จะเป็นหัว R ครับ หัว R จะเป็นสิบสี่ใบ จาก ยี่สิบแบบ
ไหนว่าสิบสี่ใบนับไงวะ
นี่ครับอันนี้ นี่แล้วก็นี่นี่พวกเนี้ยใช่ข้างบนข้างบนนี่คือหัว
อ๋อข้างบนด้วย
R ทั้งหมดตรงเนี้ยครับ
อ่าสิบสี่ใบตรงตามที่กล่องบอกนะ
กล่องมัน
อ่าที่กล่องบอกใช่ป่ะ
ยี่สิบแบบ
ไม่ไม่เขาบอกว่ากล่องนี้ได้กี่ใบ
ไม่บอกครับ
อ๋อไม่บอกอ่างั้นเรามาสรุปไม่ต้องดูกล่องก็ได้
ได้ มันมันไม่มันไม่ครบตั้งแต่
ก็คือได้หัวสิบสี่ใบ
ใช่ครับ ใช่
เซก
หนึ่งใบ
ได้ ทุกบล็อกการันตี
การันตีครับ
ตอนนี้จะได้ตัวอะไรมีกี่แบบนี้ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ครับ
แล้วก็
อันนี้ เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ จะมีทั้งหมด สิบสาม แบบบล็อก
เราการันตีหนึ่งบล็อกมีห้าอันเหรอห้าแบบเหรอ
หนึ่งบล็อกมีสามแบบครับอันนี้อันนี้
อะไหนวะ
อันนี้คือ เอส อาร์ ครับ อันนี้ อันนี้คือ ยู อาร์
ไอ้เหี้ยเฮ้ยยูอาร์อ้าวยูอาร์ดีกว่าดิ
ใช่ครับ ยู อาร์ จะมีทั้งหมด สิบ แบบ
คือการันตีคือมีเสกหนึ่งใบ
ครับ ใช่ เอส อาร์ สาม ใบ
เอส อาร์ เอส อาร์ สามใบ
ยู อาร์ สอง ครับ
ยู อาร์ สองใบ
แล้วก็ อาร์ สิบสี่ ใบ
สิบสี่อ่ะตามนี้เลย
ใช่ครับตามนี้เลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูว่าหนึ่งตัน
<laughs>
ค่าแม่งมาเลยนานเกิน
ครับ
หนึ่งตันเนี่ยอะไรออกยังไงมั่งนะ
ได้เลย
อ่ะแล้วจะดูแล้วตัวพวกเนี้ย
ไม่ต้องสนใจหรอกครับ มันสุดท้ายมัน ไอ้นี่อยู่แล้ว
ซองหนึ่งมีกี่ใบสำหรับเด็กใหม่ๆเมื่อกี้นี่นับเปล่าวะ
ซองหนึ่งมี
<laughs> ยังไม่ได้นับ
หนึ่งหนึ่งซองเหรอครับหนึ่งซอง
หนึ่งซองมีกี่ใบวะ
หนึ่งซองก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าไหมครับ
อ่ะ
น่าจะประมาณห้าใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสรุปอีกที
หนึ่งซองห้า
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะข้ามแวบไปแบบหนึ่งตั้นเลยนะว่าหนึ่ง complete ไหมอะไรมันเสกเสกปุ๊บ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 ได้ยังไงมั่ง
ได้
pause ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนครบหนึ่งตั้น ห้าพอ นี่ secret ใบที่สองครับ ท้าวเวสสุวรรณครับนี่
ค้น ค้นหากันให้ควัก
เอาจริงเลย
ใช่ครับ มันเป็นโอลิวันใบใหม่ มันเก่งครับ มันบอกว่าเมื่ออวตารยักษ์ฝ่ายเราโดนทำลายจากการต่อสู้ด้วยด้วยการ์ดฝ่ายตรงข้าม มันจะโดดลงมาฟรีจากบนมือเลย แล้วก็เมื่อมันโดดลงมาเราสามารถยิงอวตารอีกฝ่ายได้หนึ่งใบฟรีๆ
อ๋อยิงฟรีเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โหดหลายเว้ย
ของดีครับ ของดี
อ่ะผ่านไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูแบบตั้นเลยนะ
ของดีของดี
เซกบล็อกที่สี่ออกมาแล้ว
มี
ตูมตูม
ลูเซียลูเซียนี่
โอ้ย
มีทูโพลีกอน
ใบนี้อาจจะถึงเป็นสองพันเลยไหมใบโอ้
ใช่ครับขั้นต่ำขั้นต่ำ
ย ไอ้ยา งอก็สวยมาก นี่วิงวิงเสกใบที่สี่นะครับเดี๋ยวจะสรุปตั้นดูนะนี่นี่เสกเสกใบที่สามเป็นตัวนี้
จ่ายยุทธครับ
คนตัดว่าโอ้โหออกมาทำไมวะเงี้ยไอ้อาจจะแพงนะเว้ยนะคตหยอก
ไม่ไม่มีทางเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูสรุปตั้นกันไหม
<laughs> ไม่มีทางโอเคครับ
มาหลังจากครบหนึ่งตั้นแล้วโอ้โหตัดกันตูดเมื่อยเลยอ่ะ
<laughs>
อืมมาได้อันนี้เลทตัวหัว
อันนี้ เลด R
เขาเรียก
หัว R
กี่ R
R เดียวครับ
คือคือคือเขาเรียกหัว R คือไม่มี R สอง R สาม R ไม่
ไม่มีครับ
นี่คือเลท
เด็ด R ใช่
R นะครับ เขาเรียกหรือเรียกว่าหัว R หัวแรแล้วก็แล้วแต่จะเรียก
มีทั้งหมด ยี่สิบแบบ
R ก็คือ rare card นะครับ rare card มีทั้งหมดยี่สิบแบบ
ใช่ครับ
หนึ่งตั้นได้ครบไหมอันดับแรกก่อน
หนึ่งตั้งได้ครบครับได้ครบ
ครบนะครับ
ได้ครบได้ครบไม่
แล้ว rare มีตัวไหนไม่ถึงสี่เปล่า
ถึงสี่ทุกตัวมี
ทุกตัว
มีพอดีสี่ด้วย
ตัว อันนี้น้อยสุดสี่
ใช่ครับมีพอ
นี่ด้วยโอ้โห
ใช่ใช่
อ๋อไม่รู้ผมตกใจหมด
นี่อันนี้ห้าอันนี้ห้า จะมีเหมือนมีแค่ตัวนี้ครับที่มีแค่สี่
เอาแสดงว่าพี่ว่าเขา random มากกว่า
ใช่ใช่
เขา random
จะประมาณนี้
แต่ว่าอย่างน้อยต้องสี่
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงโอเคไหม rate แบบนี้สำหรับ R
อาก็โอเคครับมันไม่สำหรับตลิ่งแล้วอาไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
อย่างนี้ เอ้ย
จะมีแต่พวกของสายใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้สำคัญไหมไปมึง
โอ้โหลอง
ตาบอมจะไปลองขาโต๊ะ
ลองขาโต๊ะได้เลย
อันนี้คืออย่างที่อินฟูเขาบอกไว้จริงๆนะแม่งแกะยากจริงว่ะ
ลิ้นมันยาว
แต่ว่าแต่ว่าพอมีแล้วเนี่ยนี่แนะนำการดันนะครับนี่ดันนี้แกะง่ายนะครับถ้าเกิดใส่ ลองดูเดี๋ยวไป
นะ
ดันเนี่ยแกะได้แน่ดัน
แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เปิดก็น่าจะ
ถ้ายังไม่เปิดโคตรยากจริงโหแม่งถ้าไปเปิดตอนแรกเปิดแม่งพี่โดนบาดด้วยนิ้วแม่งโดนบาด
ใช่
ฟังแล้วนะเคเคเออไม่ใช่นี่หว่าอะไรนะอะไรนะ
เออ ถอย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 
ทอยทอยทอยขอโทษขอโทษเคเคผมขอโทษ
ถอย
นี่ในนี้แม่งได้เต็มเลยแล้วแล้วกล่องมันเล็กลงทำให้ใส่นี่น้อยลงนะ
ใช่ปกติจะใส่จากข้างบน
แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ชอบครับพวกนี้
อืม
เขา save ก็เรื่องของเขา
แค่คอมมอนก็หก
หนึ่งตันน่าจะให้ฟอย ใส่ซองเงินมาเงินเงินแบบอะไรไปไหนนี่แหละ
<laughs>
สำหรับให้รางวัลคนซื้อทั้งตันนะ
ใช่ใช่
อืม
โหรัก
อ่ะ
รักตายเลย
ครบนะแล้วต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปเป็น เอส อาร์แล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวพี่จะพอยกับปุ้งนง มา
<sighs>
เลทต่อไปคือ
เอส อาร์ ครับ
เอส อาร์ ย่อมาจาก
Super Rare
super rare นะครับเหนือกว่า rare แน่นอนครับเพราะว่าชาวไซย่าก็ต้องด้อยกว่าซุปเปอร์ไซย่าแล้วแท้
ที่น่าสนใจ
มีกี่แบบ
มีสิบสามแบบ
หนึ่งตันครบไหม
ครบ
เดี๋ยวนะพี่พี่ถามหน่อยว่าเอ่อ
ครบแบบครบทุกแบบ
complete เนี่ย ถ้าเป็นตัวธรรมดาครบ แล้วก็
อืม
rare ครบ complete แล้ว
อันนี้ไม่ครบ
เอส อาร์ ไม่ครบนะครับ
complete แบบละสี่ไม่ครบ
เริ่ม มันน่าจะไม่ครบละสี่สิบ
อ่าอันนี้ใบเดียว แล้วก็
ใบแพงนี่แพงไหม
ก็มีราคาครับเพราะว่าเป็น VTube เป็น
น่ารักอะ น่ารัก
VTube
ทำไมวีทูบตัวนี้เยอะจุงวะไอ้นี่ไม่เดียวมา
อ่า
เฮ้ยเขาเจตนาเปล่าวะเนี่ย
ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่า
เจตนาทำน้อยเปล่าวะ
ยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง แต่อันนี้
แต่ขาย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ครับ อันนี้สามัญใบใบใหม่ ถ้าใครเคยเล่นยูกิ
เฮ้ยยังสวยดีเหมือนกันวะ
ใช่ ใครเคยเล่นยูกิจะรู้ครับ
ไซโคน
ใช่ครับ มันคือ
กูไม่เล่นกูยังรู้เลยเฮียแล้วคุณภาพอะ
มันคือไซโคน
skill อะ
มันเหมือนไซโคนเลยครับ
โอ้โหนี่ไม่ต้องทำอะไรนะพี่เคเคไม่ใช่ไม่ใช่
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย
<laughs> มันคือไซโคนเลย
อ่ะ ได้น้อยสุดคือตัวนี้สองอ่าหนึ่งใบตัวนี้สองใบ
อัน อันนี้หนึ่งใบสองใบ อันนี้ก็สองครับ อันนี้ อันนี้จะ อันนี้คนเล่นยูกิก็น่าจะรู้ มันคือปีกฮาปี้
นี่ตกลงนี่มึงไม่คิดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มันคือปีกฮาปี้เลย
ไม่เอานะไม่ว่าเคเคแล้วนะทอยทอยทอยกูจำได้แล้ว
<laughs> อันนี้คือปีกฮาปี้ดีๆนี่เลยครับ
เจ็ดเคล อ่ะตามนั้นไม่ครบสี่
ไม่ครบครับ ไม่ครบ
ต้องอีกสักตั้นหยอกโอ้โหชิมนี้ใบเดียวเอง
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปเป็น rate อะไร
ต่อไปเป็น ยู อาร์ ครับ
ยู อาร์ เดี๋ยวเราไปดู ยู อาร์ กัน
ได้
ต่อไปเป็น rate อะไรหรือ
ยู อาร์ ครับผม เอา
ยู อาร์ ย่อมาจากอะไร
Ultra Rare
Ultra Rare เหนือกว่า Super Rare นะครับ
ใช่
เป็นก็อตไซย่าไม่เกี่ยวนะครับมามีกี่แบบ
สิบแบบ
หนึ่งตั้น ครบทุกแบบเขาบอกแต่ว่าไม่ได้อย่างละฝีนะครับไอ้มีตัวสี่ด้วยเว้ย
ครบทุกแบบ มีครับ มี อันนี้ อันนี้
สี่สามหนึ่งสองหนึ่งห้าเลยเหรอ
อันนี้ห้า ห้าครับ ห้า
โอ้โหยักษ์แดงกู
มันเป็นโอลิวัน
นี่อ๋อนี่ใบเดียว
ใบเดียวครับ ใช่
แล้วนี่ก็ใบเดียวตัวนี้เป็นไงวะมันจงใจวะเนี่ยหรือว่าจุ่มวะ
อันนี้ไม่รู้แต่ว่ายังยังไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่
อะไรแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้มีคนสนใจ เพราะว่าเป็น collab มา
มาอีกแล้ว collab กูมาแล้ว
ใช่
ทำไม collab ให้กูใบเดียวให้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 มาใบเดียววะ
<laughs>
อะไรวะ
อันนี้ก็ collab อันนี้พี่โปจิ ลัทธิแห่หัว เด็กๆน่าจะชอบ
อ่ะ ตามนั้นต่อไปเป็น rate อะไร
เป็น
มาเราไม่ต้องหยุดคลิปแล้ว
Secret Rare ครับ
อ่ะพี่เก็บเองมึงหยิบ secret มา
ได้เลย Secret Rare
เข็ดแม่
เข็ด
ไม่เข็ดมึงไม่เข็ด
เข็ด เข็ดเลย
ตัดอยู่ตลอดกี่แบบ secret rare เนี่ย
ยี่สิบแบบ
แล้วได้ครบไหม
ไม่ครบ
กูว่าไม่มีทางครบ
ไม่ครบครับ ไม่ครบ ไม่ครบ
secret เราได้บล็อกละใบถูกไหม
ครับ
บล็อกละใบ ก็ได้สิบสองใบ
อ่า
แต่จะสิบสองแบบไหมล่ะ
มันบล็อกหนึ่งจะได้แค่สิบเอ็ดแบบ
เอาสิบเอ็ดเพราะว่าจะมี
rate คาตันอยู่
มี rate มี rate อ่าเขาเรียกไง
rate การันตีคาตันนะพวก
การันตี carton paper หรือว่าเป็นลังกระดาษนะเดี๋ยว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 เราจะหงายให้ดูเราได้อะไร
เปเปอร์ก็ ใช่ <laughs>
ดูข้างหลังก็รู้นะได้อะไรอย่างยังไม่บอก
ครับ ก็จะมีตามนี้เลย
อ่ะ คือเราได้สิบเอ็ดแบบแม่งยังเสือสามดีนะเป็นตัวนี้ไปบอก
ซ้ำ ใช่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 
พี่ตัวนี้ยังแรง
<laughs> มีราคา
แล้วดูสามตัวนี้ดู
มีราคาทั้งนั้นเลยครับ
ตุ้มตุ้มเลยดูดูดูจัง
ที่ซ้ำ ที่ซ้ำมีราคาทั้งนั้นเลย
ที่จะมาขาเพราะมันตุ้มใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ เกมนี้
ทุย
มี อะไรพวกนี้มี
ไอ้เมื่อกี้ได้มานี่คือชอบนี่หว่าตอนเนี้ย
อันนี้โอเค อันนี้โอเค Day one
พี่อยากรู้จริงๆบอกตรงตลิ่งชันพี่เล่นไม่เป็นว่ะเฮ้ยตัวนี้สวยว่ะเป็นไงน่ารักไหม
ดีครับดีดี
มีราคาไหม
มีมีพวกพวกเนี้ยมีทุกอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหมตากูถึงเว้ยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยมีราคาหมด
ตากูถึงเว้ย
อะไรที่ตูมตูมอย่างเงี้ยครับมีราคาหมด
อย่างเงี้ยดูเหมือนจะอลังการแต่งั้นงั้นเปล่าวะ
<laughs> แต่มันก็ไม่แพงเท่าพวกนี้พวกนี้แพงกว่า เพราะว่า
เฮ้ยสมมติสมมติเราเล่นเนี่ย
ด้วย ครับ
เราตัด secret ขายได้ทุกใบป่ะ
ได้ครับได้
ทุกใบเลยแม้แต่ใบนี้เหรอ
ได้ขายได้หมดเลย
จริงนี่
ใช่ครับขายมันขายได้หมดแหละ ตลิ่งมันอยู่ที่ความพอใจ
บอกเลยตั้นนี้นะครับสองพัน สองพัน พันห้า พันห้าหรือว่าสองพันแล้วแต่เจ็ดถึงแปดพันแล้วสองใบเนี้ยแล้วซื้อใน
ใช่
Shopee ลดราคามาแม่งจะได้ค่าตั้นแล้วเนี่ยนี่อีกนี่
ได้ครับปล่อยได้เลย
เนี่ยเนี่ยแม่งได้ค่าตั้นแล้วเนี่ยเล่นฟรีแล้วน้อง
ใช่
ไปเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าแถมตัวนี้อีกใบกี่ตังก็ไม่รู้ one two ปิ๊งปอง สีลังมาเลยมึง
cardboard cardboard
cardboard โอเคครบหนึ่งครบแล้วหนึ่งตัน
ใช่ครับ
อย่าลืมนะ พี่เป็นครั้งแรกนะครับพี่ขายแบบจริงจังจริงจังคนจองเข้ามาเยอะซื้อจนพี่ตกใจเลยพี่เลยต้องเปิดตอนนี้พี่เปิด pre-order อ่า เค ดี ต่อไปเป็นอะไรวะ เค ดีหนึ่งถึงสี่วันที่สิบสามเดือนกุมภา
เดือนหน้าเคดี ใช่ เดือนหน้า
อันนี้จองก็เกือบหมดละ
ใช่
อ่ะเดือนเดือนมีนา
เดือนหน้ามีนาใช่
แล้วก็เดือน
อ่าพฤษภา
เดือนพฤษภาเดือนห้าจะออก บี ทีแบบนี้แต่เป็น
มีสิบ
บี ที สิบแล้วก็เดือนหกจะออก
เดือนหก อ่าเอสดีใช่ครับ
เอสดี คือ Starter Deck ศูนย์แปด พี่เปิดพีหมดแล้วนะในใน ในแอป Shopee นะครับเพราะว่ามันตรงนี้ Shopee มันอยู่ได้เก้าเดือนที่อื่นไม่ให้พี่สามสิบวันเลยแต่ว่า Shopee นี่ลูกรักลูกชังเลยพี่เนี่ย อ่ะได้เก้าได้สองร้อยเก้าสิบวันแล้วก็ปิดท้ายด้วยตอนนี้นะตอนนี้เปิดปิดท้ายด้วยเดือนเจ็ด
เอส แอล
มีอะไร
ศูนย์สอง
เอส แอล สุดสลองนะครับเป็นแฟ้มนะครับ
ใช่เป็นแฟม
ขายดีหมดเลยครับตอนนี้หมดแทบจะหมดเลยเอาละแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายตบมือกันหน่อยเร็ว บังคับตบมือดึกแล้วมึงเอ้ยไม่ใช่ง่วงเลยเนี่ย กี่โมงว่าเที่ยงโอ้โหกลางเที่ยงกินข้าวเว้ย